ครับวันนี้อยู่กับผมสุชาตินะครับคณะกรรมการรักษาผืนป่าตะวันตกนะครับ วันนี้นะครับเราจะเข้าป่านะครับ คณะกรรมการชุดสามนะครับจะ เดินป่านะครับลาดตระเวนนะครับ วันที่สิบนะครับเดือนสิบของการลาดตระเวนครั้งนี้นะครับ เราจะไปสำรวจพื้นที่นะครับ ที่เราจะเก็บ รักษานะครับ อนุรักษ์ไว้นะครับ ในอนาคต ห่างจากศูนย์ที่เรา ที่แคมป์ที่เรานอนนะครับ มันมาสี่ห้าโลนะครับ นี่เราจะไปลาดตระเวนไป ดูว่าสถานที่ที่เราจะอนุรักษ์ในอนาคตนะครับ เหมาะไหมหรือว่ายังไงนะครับเราไปดูกันนะครับ ครับอันนี้คือการลาดตระเวนนะครับของคณะกรรมการชุดสามนะครับ การลาดตระเวนครั้งนี้นะครับเราจะไปกลับนะครับ เราจะไปแค่วันเดียวนะครับกลับมานอนที่นี่นะครับ การลาดตระเวนครั้งนี้เพื่อไปสำรวจนะครับ ผืนป่าที่เราจะอนุรักษ์นะครับในอนาคต นี่คือเราจะเดินเข้าไปทางตะวันออกนะครับ ห่างจากที่พักนะครับที่ศูนย์เรียนรู้นี้ประมาณ สี่ห้าโลนะครับ นี่เราเข้ามาถือในป่าลึกแล้วนะครับ นี่ คือการเดินป่าของคณะกรรมการ ครับเรามาในผืนป่าแห่งนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับในเวลาเก้าโมงนะครับ สี่สิบห้านาทีนะครับเราพบ รอยเก้นนะครับสองตัวนะครับ แม่ลูกนะครับ จะเดินตาม ด้วยกัน อันนี้ห่างจากแคมป์ที่เรานอนครับประมาณ หนึ่งโลกว่าๆนะครับ เดินมาเจอรอยเก้น สองตัวนะครับ ก็ถือว่าในป่านี้ยังมี ความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับเพราะว่า ยังมี รอยเก้นนะครับให้เรา ดูนะให้เราเห็นอีกนะครับ ครับอันนี้เราเดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับทีนี้เราจะ พักแรมนะครับ พักหนึ่ง แล้วก็เราเราก็เราค่อยเดินต่อนะครับ โทษครับ เก็บเก็บยัน
อันนี้เราไม่มีอุปกรณ์ที่จะจะ วัดต้นไม้ครับเราใช้อาศัยใช้เถาวัลย์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ กลับไป วัดอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวเราใช้ตลับเมตรวัดเอาครับ ตอนนี้เราใช้ เครือไม้ไปก่อน ในการวัดต้นไม้ครับแล้วก็เดี๋ยวเรา จะไปจดบันทึกข้อมูล ที่แคมป์สถานที่ตั้งครับ
วัดต้นไม้นะครับที่เราไม่มีอุปกรณ์ครับเราใช้ อุปกรณ์จากธรรมชาติไปก่อนเนาะคือใช้เถาวัลย์นะครับในการวัดต้นไม้นะครับ ต่อไปเราจะไปวัดอีกทีนะครับ
ถ้าทุ่นในทนครับ
ที่ แคมป์นะครับว่าเราจะใช้
ไม่ทั่วไปยังไงแค่นี้นะ
ไม้บรรทัดหรือ
มาคิด ถูก
ตลับเมตร
กลอนในบูถูกกลอนในบูเลย
ครับอันนี้คือ สิบโมงนะครับห้านาทีนะครับ เรามาเจอรอยหมูป่านะครับ ที่สถานที่ที่เราเจอรอยหมูป่านะครับจะห่างจากแคมป์นะครับประมาณ สามโลนะครับ ย้อนอยู่กว่าได้เลย
ตัวนิ่มตัวนิ่ม
ตัวนี้นะ แกให้ดินนี่เราชูเลย
มันไม่ใช่เดือนแน่หรอเราเล่นเฟซบุ๊กแล้วเลย
ที่เห็นว่า ดินเปื้อนกับใบไม้นี่คือ รอยนิ่งนะครับ
เราเล่นเล่นในทีเดียว
นี่คือรอยนิ่งนะครับที่ เดินลงมาที่นี่นะครับ
ร่องรอยของตัวนิ่มนะครับ คือจากจุดที่ขึ้นต้นไม้ กับจุดที่เราพบห่างกันประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร จากจุดที่พบจุดแรก แล้วก็ถึงจุดสุดท้ายที่ขึ้นต้นไม้นี้ คือน่าจะเป็นจุดที่ขึ้นไปนอนพักผ่อน ของตัวนิ่มนะครับ
อันนี้คือรอยตัวนิ่นนะครับมันจะมีรอยเล็บขุดนะครับเถาวัลย์นะครับนี่ นี่ หนึ่งเล็บสองเล็บนะครับแล้วก็สามเล็บนะครับ นี่มันจะขึ้นไปนอนพักผ่อนจาก บนต้นไม้นี่นะครับต้นไม้ต้นนี้ก็ใหญ่มากนะครับ มองไม่เห็นนะครับแต่มันจะมีเถาวัลย์ติดเยอะอยู่ครับ ในช่วงเวลาที่เราพบตัวนิ่นนะครับ มันจะเป็นเวลาที่สิบโมงนะครับตรงนะครับ ห่างจากแคมป์ประมาณสามโลสี่โลนะครับ 他不要，他不要。
我听你话，
嗯，
你把关系也得买呀，给你提关都不来。
啊，嗯哼嘛，
怎么啦？
么呀？
你这边个个离村，
这好是么来了？
你这都拿好到。
我特别是那个。我去买这个买不回来。
ว่า那么。
ครับทีนี้เราจะพักเที่ยงนะครับรับประทานอาหารครับในกลาปันลึกเลยนะครับ คือ มันก็แบบนี้แหละเนาะคือเราเดินป่าเนาะ ถือ เราต้องทำข้าวนะครับได้เวลาทำเราก็ต้องทำนะครับ จะมีน้ำหรือไม่มีน้ำมันก็ มาไม่เป็นไรเนาะคือ
但我那我这样。
อันนี้คือเสบียงที่เราเตรียมมานะครับ เวมูวิญญาเดโต ใส่พยายามนะครับเพื่อที่จะหลบฝนนะครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ ฝนตกในช่วงเวลา บ่ายสองนะครับ
ต้องตัวเรื่องของการเกลือ นี่ มึงก็จะพูดเกลือ มามาเลยเจ๊คิดว่าต่อย
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะมีประมาณนี้นะครับอันนี้คือเราเดิน กลับแคมป์แล้วนะครับ